สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้เราก็ได้ไม้มงคลมาอีกสามต้นนะคะ วันนี้เราก็จะปลูกไว้ในกระถางเป็นทรงพุ่มนะคะ เพราะว่าต้นนี้ชื่อมะยมด่างนะคะ มะยมด่างเขาบอกว่าเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งเลยนะคะ ที่ชอบแดดมากๆค่ะ ถ้าเราปลูกไว้หน้าบ้านคนก็จะนิยมชมชมชอบเลยนะคะ เหมือนกับต้นมะยมนะคะ ที่คนนิยมปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ อันนี้มะยมด่างก็เช่นเดียวกันนะคะ มะยมด่างแต่ใบเขาสวยมากนะคะ ยิ่งเขาเจอแดดนะคะ ยิ่งเขาเจอแดดเขาจะยิ่งสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาเขาลงกระถางไปทรงพุ่มสวยๆกันก่อนเลยนะคะ ไปดูกันเลย เราจะใช้กระถางใบใหญ่นะคะ เราจะใช้ถ่านรองไว้นะคะ เพื่อให้น้ำระบายได้ดีนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวสับเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็เอามะพร้าวสับตามเลยนะคะ เพราะว่ากระถางใบใหญ่มากนะคะ เราใช้มะพร้าวสับเยอะหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ ใช้ถ้าใช้ดินเปลืองมาก พอเราย้ายกระถางเราก็จะหนักไปนะคะ เราก็ใช้ ใช้มะพร้าวสับเลยนะคะ ค่ะเราก็ตามด้วยดินที่เราปรุงไว้แล้วนะคะ เป็นดินใบก้ามปูนะคะ บ้านเราจะใช้ดินใบก้ามปูตลอด แล้วก็ผสมด้วยมะพร้าวสับไปแล้วนะคะ แล้วก็เราก็เอา มูลไส้เดือนนะคะ ปรุงไว้ให้เขาแล้วนะคะ ปรุงไว้หมักไว้เลยนะคะ แล้วเราก็เอามาใส่ในกระถางเลยค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็เติมดินทีหลังนะคะ เราเอาต้นมะยมด่างลงไปก่อนนะคะ เราก็จะย้ายเขาลงเลยนะคะ เราจะปลูกกระถางเดียวนะคะ กระถางเดียวประหยัดพื้นที่นะคะ กระถางเดียวสามต้นเลยนะคะ ต้นนี้ยังไม่ค่อยถูกแดดมากนะคะ ยังไม่ค่อยด่างเท่าไหร่ ความลับของมะยมด่างอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือว่า มะยมด่างนะคะ สามารถดูจับฝุ่นได้นะคะ เพื่อนๆดูจับฝุ่นได้ เราต้องการ ตัวนี้นะคะ เราต้องการไม้ที่ดักจับฝุ่นแล้วก็ฟอกอากาศนะคะ เนื่องจากว่า อากาศยุคนี้นะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมากนะคะ เราก็เอาเขาออกจากถุงเลยนะคะ เราก็หามุมวางให้เขาก่อนเลยนะคะ อันนี้ได้หนึ่งต้นเลยนะคะ ก็เตรียมเอากระถางที่สองลงนะคะ ถุงที่สองนะคะ นี่นะคะ เอาลงเลยค่ะ ต้นนี้ด่างสวยมากค่ะ เขาบอกว่านะคะ ถ้ามะยมด่างนะ ยิ่งเจอแดด ยิ่งจะด่างสวยเลยนะคะ เพื่อนๆลองหามาปลูกกันได้เลยนะคะ ตอนนี้เราจะปลูกเป็นทรงพุ่มนะคะ เพื่อที่เราจะไปตั้งไว้หน้าบ้าน แล้วถ้าไม่ตั้งหน้าบ้านเราก็ตั้งตรงมุมที่เจอแดดตอนเช้าๆเลยนะคะ แดดจัดเขาอยู่ได้เลยค่ะ เอากระถางที่สามลงเลยนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆคะเราก็ได้แล้วนะคะ สาม สามมุมเลยนะคะ สามมุมนะคะ ในกระถางใบนี้นะคะ เราก็จะได้มะยมด่างทรงพุ่มแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอเขาเจอแดดจัดๆนะคะ อันนี้เราเพิ่งได้มา เราก็กำลังจะเอาเขาลงกระถางเพื่อทำเป็นทรงพุ่มเป็นไม้สวยๆนะคะ เพราะว่ามุม มุมที่เราเจอแดดนะคะ ตอนนี้มีแต่แคนตัส ถ้าเรามีมะยมด่างไปอยู่เป็นเพื่อนเขาก็จะเพิ่มความสวยให้กับมุมนั้นได้เลยค่ะ เราก็เลยแต่งมุมเขาด้วยมะยมด่างกับแคนตัสนะคะ นี่แหละค่ะ แล้วก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็เติมดินนะคะ พอปิดหน้าดินเสร็จปุ๊บเราก็ใช้มะพร้าวสับปกคลุมหน้าดินอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนการดูแลมะยมด่างนะคะ การดูแลมะยมด่างนะคะ เขาชอบน้ำพอชุ่มนะคะ ให้น้ำเขาพอชุ่ม แต่แดดจัดได้เลยนะคะ เขาชอบแดดมากๆนะคะ ถ้าเขาเจอแดดเมื่อไหร่นะคะ ความสวยของใบเขาจะยิ่งสวยมากเลยค่ะ เราจะหลงรักมะยมมะยมด่างกันเลยนะคะ เพราะดูลักษณะลำต้นเขานะคะ อันนี้เลี้ยงง่ายนะคะ เขาบอกว่าคนขายเขาบอกว่าเลี้ยงง่ายมากนะคะ แล้วก็สามารถให้น้ำพอชุ่มได้เลยค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็ให้เขาเจอแดดจัดๆเลยนะคะ เราลืมไว้หลายๆวันนะคะ เราซื้อมาหลายเดือนแล้วนะคะ แต่ยังไม่ลงกระถาง ดินเขาแห้งมากนะคะ เขาก็ไม่ตายนะคะ เขาก็ยังรอดอยู่กับเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นการรดน้ำเขาไม่ได้ชอบน้ำมากนะคะ พอชุ่มเท่านั้นนะคะ และเขาก็อยู่แดดจัดได้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เราลองหาไม้มงคลนะคะ มะยมด่างมาปลูกกันต้นนะคะ แต่เราจะชื่นชอบเขาเลยค่ะ เพราะสีใบด่างของเขาสวยมากค่ะ บ้านเราจะชอบไม้ใบด่างนะคะ เราก็เลยสรรหาสะสมไม้ใบด่างไม้ไม้ใบสวยๆแบบนี้มาปลูกกันเลยค่ะ ด่างนะคะ ปลูกไว้ในกระถางแบบนี้นะคะ เราใช้ทั้งหมดสามต้นนะคะ เป็นกอนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็พักเขาไว้สักประมาณสามวันหรือเจ็ดวันนะคะ ให้อยู่ในร่มลำไรก่อนนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งเปลี่ยนดินให้เขา มะยมด่างมีความลับอย่างหนึ่งนะคะ มะยมด่างรู้เหมือนกับว่าใบของเขาจะไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ถ้าเมื่อถูกแดดเมื่อไหร่นะคะ ความด่างเขาจะสวยมากเลยนะคะ ตอนนี้ยังด่างไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเจอแดดยังไม่เยอะ เดี๋ยวพอเราเอาเขาออกแดดนะคะ แดดเขาจะสวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งสามารถช่วยเราได้ก็คือว่าเขาสามารถดูดฝุ่นต่างๆได้ดีมากเลยนะคะ มะยมด่างนะคะ ถ้าเราปลูกไว้หน้าบ้านก็จะช่วยดูดซับฝุ่นไม่ให้เข้าบ้านเราได้ด้วยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ